สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียแฮกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดข่าวสารสาระความรู้ที่เฮียแฮกจะนำมาฝากทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ที่ช่องเฮียแฮกแจกฟรีนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดระฆังสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเฮียแฮกจะมาบอกขั้นตอนอย่างละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับ หลังจากที่เราผ่านกฎสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ เมื่อครบ 1000 Subscribe แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนะครับ ตามกฎของ YouTube นะครับ ตามเฮียแฮกไปดูกันเลยนะครับ ในการผ่านกฎของ YouTube นะครับ เราจะต้องผ่านกฎนะครับ 1,000 คนนะครับ ที่กดติดตามเรานะครับ แล้วก็เวลาในการรับชมนะครับ จะต้องมากกว่า 4,000 ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับสำหรับ คลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิปที่เฮียแฮกจะมาบอกขั้นตอนการกดเข้าร่วมเมื่อผ่านกฎเป็นเวอร์ชั่นอัปเดตใหม่นะครับของปี 2021 นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับเฮียแฮกได้ผ่านกฎมาแล้วนะครับ ซึ่ง ตอนที่เฮียแฮกผ่านกฎนี่นะฮะเฮียแฮกก็ไปดูคลิปต่างๆของหลายๆท่านนะครับหลายๆอาจารย์ที่แนะนำมันก็ยังไม่ละเอียดพอนะครับเฮียแฮกก็เลย ทำแบบ ดูไปด้วยแล้วก็ ทดลองทำไปด้วยนะครับ ทีนี้แฮกก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นก็ทำแล้วก็ทำเป็นคลิปไว้สำหรับให้คนทั่วๆไปท่านอื่นๆ ที่ผ่านกฎแล้วเนี่ยยังไม่เข้าใจเนี่ย จะได้เข้าใจวิธีการขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็ในปี 2021 นี่นะฮะการผ่านกฎนี่นะครับเขาจะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับคือตัวนี้นะฮะลูกศรขีดถูกตัวที่3นี่นะครับก็คือ เขาบอกว่าไม่มีประกาศเตือนจากการละเมิดหลักเกณฑ์ของชุมชนที่ดำเนินการอยู่นะครับอันนี้เป็นกฎใหม่ของ YouTube นะครับซึ่งเมื่อก่อนก็จะมีแค่2ตัวนะครับคือผู้ติดตามครบ 1,000 แล้วก็เวลาในการรับชม 4,000 ชั่วโมง อันนี้ก็กดเข้าร่วมได้เลย แต่ตอนนี้ YouTube จะขอตรวจสอบตัวนี้ก่อนตัวที่3นะครับว่าผิดกฎละเมิดกฎเกณฑ์ของชุมชนหรือไม่ ด้วยนะครับ ทีนี้นะฮะ เมื่อเราผ่านกฎนะครับตรงช่อง YouTube เราเนี่ยเราดูตรงการสร้างรายได้นะครับ มันก็จะมีกฎเกณฑ์ตรงนี้นะครับ ผ่านทั้งหมดให้เรากดเข้าร่วมเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะกดเข้าร่วมนะครับ หลังจากที่กดเข้าร่วมแล้วนะครับ มันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับ พอมัน ขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้เรากดเริ่มต้นนะครับ กดเริ่มต้นตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วมันก็จะเด้งนะครับ เด้งเรื่องของข้อกำหนดของโปรแกรม partner ของ YouTube นะครับนี่นะฮะเด้งขึ้นมาเป็นเงื่อนไขที่เราต้องอ่านดูนะครับ พออ่านเสร็จเราก็กดนี่นะฮะกดติ๊กถูกยอมรับตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยอมรับข้อกำหนดตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเรากดยอมรับอ่านเงื่อนไขเสร็จก็ถือว่าขั้นตอนที่ 1 เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราจะต้องทำทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับสำหรับการเข้ากดเข้าร่วม partner ของ YouTube นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูขั้นตอนที่2นะครับ เนี่ยนะครับ ขั้นตอนที่2เนี่ยนะฮะ เราก็จะต้องทำการลงชื่อสมัครใช้ Google AdSense นะครับโดยที่เรากดเริ่มต้นเลยนะครับ พอเกิดเริ่มต้นเสร็จนะครับขั้นตอนที่2ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ระบบจะเปลี่ยนเส้นทางไปยัง AdSense นะครับเพื่อดำเนินการขั้นตอนนี้ให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ขั้นตอนในการเลือกบัญชี AdSense นะครับ YouTube ก็จะถามว่าเรามีบัญชีอยู่แล้วใช่หรือไม่นะครับทีนี้ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเรามีบัญชีหรือยังนะครับหรือว่าเรามีหลายอีเมลเราจำไม่ได้ว่าบัญชีไหนผูกกับ AdSense ไหนบ้างนะครับ ให้เราทำการตรวจสอบก่อนนะครับเพราะว่าขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับถ้าเกิดว่าเราผูกบัญชี AdSense ผิดบัญชีนะครับเราก็ไม่สามารถทำการสร้างรายได้นะครับเราไปดูวิธีการตรวจสอบในหน้าถัดไปเลยนะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับ เราให้เราเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาเลยนะครับให้เราพิมพ์คำว่า www.google.com/ แล้วก็พิมพ์คำว่า AdSense นะครับอย่างเงี้ยนะครับพอพิมพ์เสร็จนะครับเป็นการเช็คบัญชี Google AdSense ของเรานะครับว่าเราผูกบัญชี AdSense ไว้หรือยังนะครับ นี่นะครับพอเราเข้ามาในบัญชี Google AdSense แล้วนะครับตรงหน้าแรกตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นหน้าตาของบัญชี AdSense ที่เราได้สมัครไว้แล้วนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆในบัญชีเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปมาทำตามหลังก็ได้นะครับอย่างเช่นการ เรื่องของการชำระเงินนะครับเรื่องบัญชีนะครับเรื่องการกรอกภาษีหรือว่าเรื่องของการ ลงเลขที่บัญชีอะไรพวกนี้นะครับเราค่อยไปทำตามหลังนะครับ นี่นะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีวิธีการตรวจเช็ค Google AdSense อีกหนึ่งวิธีนะครับโดยการเช็คผ่านทางอีเมลนะครับโดยที่ให้เราไปคลิกเลือกที่อีเมลของเราตรงนี้นะครับคลิกเลือกอีเมลนะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราเลือก Gmail นะครับเลือกตรงนี้นะครับ Gmail นี่นะฮะกดเลือกเข้าที่ Gmail พอเรากดแล้วมันก็จะมาเข้าหน้าจอของอีเมลของเรานะครับ ให้เราพิมพ์ตรงช่องค้นหานี่นะฮะ พิมพ์คำว่า Google Ads นะครับพิมพ์แบบนี้นะครับ พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นนี่นะฮะขึ้นคำว่า Google Ads ขึ้นมานะครับ ถ้าขึ้นคำว่า Google Ads นั่นหมายความว่าอันนี้คือบัญชี AdSense ของเรานะครับหมายความว่าบัญชีอีเมลนี้นะครับอีเมลที่เราใช้ปัจจุบันนี้ เป็นบัญชีที่เราผูกบัญชี AdSense ไว้แล้วนะครับอันนี้คือวิธีการตรวจเช็ค อีกหนึ่งวิธีนะครับก็เช็คได้2วิธีนะครับหรืออาจจะมีมากกว่านั้นนะครับไปลองศึกษาดูนะครับ พอหลังจากที่เราเช็คบัญชี AdSense เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการ เลือกนะครับว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับในที่นี้นะครับเฮียแฮกจะเลือกมีนะครับฉันมีบัญชี AdSense อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตรวจสอบแล้วนะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ เลือกตรงมีบัญชี AdSense อยู่แล้วนะครับเราก็กดเลือกตรงดำเนินการต่อนี่นะฮะ พอกดดำเนินการต่อนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้านี้นะครับเป็นหน้าบัญชีของเรานะครับมันจะเด้งขึ้นมาที่หน้าบัญชีที่เราทำการสมัคร AdSense ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหน้านี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดนะครับเลือกบัญชีของเรานะครับกดเลือกอีเมลของเรานะครับมันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะฮะ นี่นะครับมันจะมาขึ้นหน้า อีเมลของเรานะครับขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนี่นะฮะ อันนี้คือหน้าบัญชีที่เราผูกกับบัญชี Google AdSense เรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเราเข้ามาดูที่หน้าจอของอีเมลเราแล้วนะครับตรงนี้นะครับสังเกตตรงนี้นะครับพอตอนแรกเราอยู่ตรงช่องนี้นะฮะ พอเรากดมาเมื่อขั้นตอนเมื่อสักครู่มันก็จะขึ้นมาที่เริ่มต้นใช้งาน AdSense เนี่ยขึ้นหน้าอีเมลของเรา ให้เราเลือกยอมรับการเชื่อมโยงนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเรากดเลือกยอมรับการเชื่อมโยงเสร็จนะครับบัญชี AdSense มันจะเปลี่ยนเส้นทางโดยอัตโนมัตินี่นะฮะ นี่นะครับมันกำลังขึ้นว่ากำลังเปลี่ยนเส้นทางไปยัง host นะครับ นี่นะครับมันกำลังเปลี่ยนไปที่บัญชี Google AdSense ของเราโดยอัตโนมัตินะครับพอมันเปลี่ยนไปเสร็จนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาตรงหน้านี้นะครับ เนี่ยนะฮะ ก็หมายความว่า กระบวนการมันเสร็จสิ้นแล้วนะครับขั้นตอนที่2นะครับคือพอเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เนี่ยนะครับพอเราเลือกบัญชีเชื่อมโยงเรียบร้อยเนี่ยนะฮะมันเปลี่ยนเส้นทางไปเรียบร้อยโดยอัตโนมัติเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ขั้นตอนที่2แสดงว่า เราทำขั้นตอนที่2เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเราทำการเชื่อมโยงบัญชี AdSense สำหรับไว้รับเงินจาก YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการตั้งค่าในบัญชี AdSense เกี่ยวกับบัญชีธนาคารนะครับที่เฮียแฮกบอกเมื่อตอนต้นนะครับที่อยู่ของเรานะครับเราจะเฮียแฮกจะสอนในคลิปต่อไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาดำเนินการในขั้นตอนที่3นะครับพอเราดำเนินการตามขั้นตอนที่2เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่3เนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะต้องรอ YouTube นะครับตรวจสอบคุณสมบัติของช่องว่ามีการละเมิดหรือมีลิขสิทธิ์อะไรหรือไม่ใช้เวลาประมาณ 5-10 วันนะครับขึ้นอยู่กับคลิปของแต่ละช่องนะครับบางคนก็นานบางคนก็เร็วนะครับ ถ้าตรวจสอบเสร็จนะครับ YouTube จะแจ้งผ่านทางอีเมลให้เรารับทราบนะครับเพื่อให้เราเข้าไปดำเนินการเปิดสร้างรายได้นะครับ เนี่ยนะครับเราก็รอ YouTube ตรวจสอบประมาณ 5-10 วันนะครับ นะฮะ หลังจากตรวจสอบผ่านแล้วนะครับเราจะได้รับอีเมลนะครับจากทาง YouTube นะครับ อีเมลจะบอกว่า ยินดีด้วยคุณได้รับอนุมัติให้เข้าร่วมโปรแกรม partner YouTube แล้วนะครับ เราก็กดเข้ามาดูในอีเมลนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะมีรายละเอียดตรงนี้นะครับคลิกเข้ามาดูรายละเอียดนะครับในรายละเอียดก็เป็นการบอกข้อมูลวิธีการนะครับเราก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อ เรานะครับเข้าไปที่อีเมลเสร็จแล้วนะครับเราก็รู้แล้วว่าเขาอนุมัติให้เราสามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับให้เรามาเข้าที่ช่อง YouTube ของเรานะครับกดมาเข้ามาที่หน้าช่อง YouTube ของเราเลยนะครับพอเข้ามาที่ช่องหน้า YouTube ของเราเสร็จนะครับให้เราไปเลือกที่ตรงแดชบอร์ดนี้นะฮะ แดชบอร์ดนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ เข้ามาเพื่อที่เราจะมาทำการ เปิดการตั้งค่าการสร้าง รายได้จาก YouTube นะครับ นี่นะครับอันนี้คือหน้าแดชบอร์ดนะครับ นี่นะฮะหลังจากที่เราผ่านการตรวจสอบนะครับก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาในช่องของเราเพิ่มเติมนะครับให้เราอ่านหรือข้ามไปเลยก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับให้เรามาคลิกเลือกที่ตรงเนื้อหานะครับ ตรงเนื้อหานี้นะครับจะมีช่องการสร้างรายได้เพิ่มเข้ามานะครับสถานะตอนนี้นะครับยังปิดการสร้างรายได้อยู่นะครับเราต้องทำการเปิดการสร้างรายได้นะครับตรงช่องนี้นะฮะ การเปิดการสร้างรายได้นะครับให้เราคลิกคลิปนะครับ ให้เราทำการ คลิกเลือกทีละคลิปนะครับนี่นะฮะ ทำทีละคลิปนะครับแล้วก็กดเปิดนี่นะฮะมันจะมีกดเปิดนะครับเรากดเปิดนะฮะ คลิกเพื่อให้ตัว รูปเหรียญนะครับ ให้เป็นสีเขียวนะครับจากนั้นเราก็กดบันทึกนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของแฮกที่ทำการเปิดสร้างรายได้ทุกคลิปแล้วนะครับให้เราทำทุกคลิปเลยนะครับ ต่อไปนะครับให้เรามาดูที่ตรงเลือกตรงการสร้างรายได้นี่นะฮะ จากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกที่ตรงข้อตกลงตรงนี้นะครับดูข้อตกลงที่คุณยอมรับรวมถึงข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube นะครับให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอเราคลิกเข้ามานะครับมันก็จะมี pop-up ขึ้นมาเป็น pop-up ตั้งค่านะครับ นี่นะฮะให้เราเลือกที่ช่องนี้นะครับให้เราเลือกที่ช่องนะครับจากนั้นเลือกการตั้งค่าขั้นสูงนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเลือกประเภทของคลิปว่าจะสร้าง มาเพื่อคนกลุ่มใดนะครับว่ามาเพื่อเด็กไหมหรือ ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับหรือว่าจะตรวจสอบก่อนนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนที่เราอัปโหลดคลิปเราก็สามารถเลือกได้นะครับแต่ทีนี้เรามาตั้งค่าแบบอัตโนมัติไว้เลยก็ได้นะครับจากนั้นนะครับให้เราเสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรามาเลือกหัวข้อค่าเริ่มต้นสำหรับการอัปโหลด และเลือกตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วไปเลือกตรงการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ให้เราติ๊กนะครับ อนุญาตส่วนเนื้อหาอัตโนมัตินี่นะฮะติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกภาษาไทยนะครับ จากนั้นเราก็กดบันทึกนี่นะฮะ ไปตามสเต็ปเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา มาดูตรงการสร้างรายได้นะครับ เลือกการสร้างรายได้นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ให้เราติ๊กเลือกถูกทุกข้อเลยนะครับสำคัญมากนะครับ ไอ้ตรงติ๊กถูกทุกข้อเนี่ยคือโฆษณาที่จะขึ้นในคลิปเรานะครับ เลือกแบบไหนฮะโฆษณาซ้อนทับนะครับ การ์ดผู้สนับสนุน โฆษณาวิดีโอแบบข้ามได้ โฆษณาวิดีโอแบบข้ามไม่ได้นะครับ ให้เรากดเลือกนะครับ จากนั้นเราก็กดบันทึกนะครับ ต่อไปนะครับให้เรามาเลือกตรงชุมชนนะครับ ชุมชนไปที่ค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เลือกอนุญาตให้แสดงความคิดเห็นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ติ๊กเลือกระงับข้อความแชทที่มีแนวโน้มไม่เหมาะสมนะครับ เพื่อรอการตรวจสอบนะครับ จากนั้นเรากดบันทึกนะครับ นี่ฮะเสร็จแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถตั้งค่าการสร้างรายได้เพิ่มเติมจากตรงนี้นะครับ โดยการคลิกสร้างรายได้จากวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงหน้า YouTube ของเรานะครับเขาก็จะมี pop-up สีฟ้าขึ้นมาด้านบนของYouTube ของหน้าแดชบอร์ดเรานะครับ เราก็มาคลิกเลือกตรงนี้ได้นะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมาหน้านี้นะฮะ ให้เราเลือกนะครับ การสร้างรายได้จากวิดีโอทั้งหมดเลยนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ จากนั้นให้เราเลือกใช้ค่ากำหนดนะครับ ก็กดเลือกตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับพอเรากดเลือกเสร็จนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นการอัปเดตอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการเปิดสร้างรายได้ทั้งหมดนะครับ จากนั้นเราก็มีหน้าที่ทำคลิปมาอัปโหลดเพื่อสร้างรายได้ต่อไปนะครับ เมื่อตั้งค่าต่างๆเสร็จแล้วนะครับ เราก็รอพินที่ทาง YouTube จะส่งเป็นจดหมายมาหาเราที่บ้านนะครับ เราก็ใช้พินกรอกเพื่อยืนยันนะครับ อย่าลืมเข้าไปตั้งค่าบัญชีธนาคาร และที่อยู่ปัจจุบันรวมถึงกรอกภาษีให้เรียบร้อยใน Google AdSense นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเฮียแฮกก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ผ่านกฎ YouTube และสามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับทำคลิปเยอะๆนะครับ ทุกคลิปสามารถทำเงินได้นะครับ สู้ๆนะครับสำหรับเฮียแฮกแจกฟรีคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็เพื่อไม่เป็นการพลาดข่าวสาร สาระความรู้ที่เฮียแฮกจะนำมาฝากทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตาม หรือกด Subscribe ที่ช่องเฮียแฮกแจกฟรีนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดระฆังสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเฮียแฮกก็จะได้ทำคลิปที่มีสาระความรู้ต่างๆ มาฝากทุกท่านอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ